สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆ ทั้งหลาย นะครับ วันนี้มารีวิวดรีมร้อยสตาร์ทมือนะครับ เป็นรถ Honda Dream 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 Excel เป็น Dream ร้อยนะครับ เป็น Dream ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ เอกสาร มีเล่มเขียว แล้วก็มีป้ายทะเบียนนะครับ เจ้าของ เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ อาอายุประมาณกี่ปีก็ไม่รู้น่าจะห้าสิบกว่านี่แหละครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบสองครับผม เป็น Honda Dream เครื่องดีนะครับ เครื่องดีไม่ลื่นไม่หอนไม่ควัน ไม่เคยติดพ่วง สตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้า ล้อแม็ก นะครับ ไฟหน้าไฟท้าย ใช้ได้นะครับ ใครหารถราคาเบาๆ ไว้ใช้งานไปไร่ไปนาติดพ่วง ก็ ดูไว้พิจารณานะครับ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นดีมเป็นรถอมตะเป็นรถที่ทน นะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับ ดีมร้อยดีม เอ็กเซล นะครับดีมมันจะมีดีมร้อยแล้วก็ดีมร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้เป็นดีมร้อยเป็นตัวประหยัดน้ำมันตัวทนนะครับ อะไรก็ใช้ด้วยกันกับเวฟร้อยนี่แหละครับส่วนมากครับ เวฟร้อยก็ใช้กับดีมนี่แหละดีมก็ใช้กับเวฟร้อยนี่แหละครับอะไรก็ตัวเดียวกันทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับสภาพก็จะประมาณนี้ นะครับ สัญลักษณ์ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ ชุดสีก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะครับ เข็มไม้ก็ไม่หักเข็มน้ำมันก็ไม่หักนะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ สัญลักษณ์ต่างๆก็ ยังนะครับ โอ้ บล็อกก็มีครับแต่ว่าตัวนี้เป็นบล็อกสองจังหวะ ปกติดีมจะหัวเทียนเล็กนะ ล็อกได้นะครับ เป็นล้อแม็กนะครับสามจุดไม่เชื่อม ไม่เคยติดพ่วงนะครับ ไม่เลื่อนไม่หอนไม่ควันเครื่องแห้งๆเลยนะครับเครื่องแห้งๆสวยๆเลยนะครับไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับสตาร์ทง่ายสตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้านะครับ เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมนะครับ ดำเบรกหน้าตัวทนนะครับ แต่ก่อนก็จะมี ซี ห้าสิบ C ซี หกห้า ซี เจ็ดสิบ ก็จะเป็น ซี ร้อยนะครับ แต่ว่า ซี เก้าสิบ ก็มีนะ <laughs> มันจะเป็นรถรถผู้ชายแล้วก็เป็นคาดมือนะครับ แต่ตอนนี้เป็น สี่ร้อย สี่ร้อย ก็มาเป็นเวฟร้อยครับ ช่วงนั้นก็จะมีเวฟร้อยสิบด้วยนะเวฟร้อยสิบคาบูนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดิมๆเดิมๆนะครับ โอ้ยแล่นออกดีเลยพี่น้องบิดติดมือดีขนาดเลย เร่งออกดีมากนะครับเครื่องดีไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับ ไปใส่พ่วงไปต่อพ่วงนี่โอ้ สุดยอดเลยแล้วครับ พี่น้องท่านใดหาอยู่ก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ ไปต่ำไปสูงใช้ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องนี้เครื่องนี้พี่น้อง ใครหาก็ได้ใช้งานกันยาวๆเลยล่ะครับ สนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ ปิดซะเนาะพี่น้องเนาะมันเครื่องดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะรถนี่ อ่า ใครหาใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ หลังจากที่ลงรายละเอียดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมเสริมต่อนิดนึงนะครับผม Honda Dream ร้อยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบคันนี้ราคา ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับแต่ก่อนนี้ผมเคยลงให้พี่น้องได้ชม ที่ว่าผมถ่ายอยู่ท้ายกระบะนะครับถ้าพี่น้อง อ่าติดตามชมผมมาตลอดตลอดก็จะรู้ว่าผมเคยถ่ายให้พี่น้องได้ชมนะครับ ถ่ายตอนท้ายกระบะที่อยู่ทุ่งนานะครับ ตอนนั้นราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ วันนี้ผมก็มาใส่ ชุดไฟท้ายก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาหนึ่งคู่แล้วก็ไฟท้ายหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ใส่แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งตัวนะครับ ก็บวกไปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก่อนมันสตาร์ทมือยังไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้ปกตินะครับแล้วก็เช็คนั่นนี่ให้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ไม่ว่าท่านอยากจะให้โอนกรรมสิทธิ์ให้ หรือว่าอยากจะให้ทำอะไรให้หรืออยากจะให้ทำเดิมให้ ทำเดิมอย่างเช่นว่าไฟเลี้ยวไฟเบรกแตรเช็คให้ครบภาษีหกเก้ารถเป็นชื่อคุณ อย่างนี้ก็ ก็ได้นะครับก็จะมีเพิ่มเติมไปตามตามรายการที่ทำนะครับถ้าท่านไหนอยากโอนกรรมสิทธิ์นะครับ หรือว่าท่านไหนอยากจะเอาไป ตามสภาพ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังรีวิวตามสภาพขายตามสภาพอยู่นะครับราคานี้พี่น้องเอาไปใช้งานสมมติว่าจะเอาไปใส่พ่วงไปต่อพ่วงก็ใช้งานได้เลยนะครับก็สภาพนี้ก็ใส่ได้นะครับก็ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พี่น้องสนใจติดต่อสอบถามพูดคุยต่อรองได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้ เก้าสี่ นะครับ พ่อค้าใจดีครับผม ใจดีใจดีมากเนาะเพราะว่า <laughs> พี่น้องโอนตังมาไว้เยอะรถเต็มบ้านแล้วครับไม่มีที่เดินแล้วนะครับวอนขอผู้ ผู้มัดจำผู้มัดจำผู้มัดจองผู้มัดใจ <laughs> นะครับ ให้ให้รีบมาเอารถหน่อยบ้านไม่มีที่เดินแล้วครับรถรถกระบะได้จอดนอกบ้านแล้วตอนนี้แต่ก่อนแต่ก่อนมันฝนตกก็จอดในบ้านนะครับนู่นตอนนี้จอดอยู่จอดอยู่นอกบ้านมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ มันมันไม่มีที่เดินนะครับรีบๆหน่อยนะครับรีบๆหน่อยนะ คนที่คนที่มัดจองมัดจำมัดใจไว้ครับรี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 บมามาเอารถด่วนนะครับ พ่อค้าใจดีถ้าจะสอบถามต่อรองก็ติดต่อสอบถามมาได้พูดคุยได้นะครับ เอฟ ซี อยู่อยู่แห่งหนตำบลใดที่ที่ต้องการดีมไปใช้งานนะครับ ดีมนี่ถ้าจะพูดไปแล้วมันคุ้มค่านะครับไม่ว่าจะเป็น ค่าซ่อมค่าใช้งานอะไรอย่างนี้มันมันก็มีเยอะนะครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ เว้าฮอดใส่เนาะมันหันพี่น้องมาซื้อของ เลยลืมซ้ำนะครับ <laughs> อ่าเอาเป็นประมาณว่าอะไรอะไรเยอะซ่อมง่ายหาง่ายซ่อมไม่แพงราคาไม่แพงราคาถูก แล้วก็มีศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับเป็นรถที่น่าใช้งานนะครับ ท่านไหนอยากให้โอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับหนึ่ง รถเป็นชื่อคุณสองภาษีหกเก้า ได้เล่มใหม่ป้ายใหม่ก็ติดต่อสอบถามได้คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับแถวกทมภาคใต้ภาคเหนือมีรถตู้ทึบไปส่งถึงหน้าบ้านบริการถึงหน้าเรือนนะครับ ส่วนแถวอีสานบ้านเฮานะครับตั้งแต่ เลาะๆชายแดนอุบลราชธานี มุกดาหาร นครพนมหนองคายประมาณนี้ ช่างปัญญาไปส่งเองพี่น้อง หรือว่าจะเป็นทางสุรินทร์บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด จะไปส่งได้นะครับเดี๋ยวด้วยครับมีรถแล่นผ่านมาครับผมไปส่งได้เมื่อครับพี่น้องไปหลอดสอดฟ้ามาถึงเมื่อนะครับทินลุงเรื่องเมืองกันดารบ้านลึกลับนะครับบ้านเล็กเมืองใหญ่ไปได้เมื่อนะครับ ในในป่าในเขาในภูในเหวไปส่งพี่น้องได้เมื่อนะครับว่าแต่พี่น้องสั่งมานะครับ ดีม ดีม เอ็กเซล ดีมร้อย เอ็กเซล นะครับในหันมันว่าดีมนิวมันว่าครับนะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อไผสิเอาไปใส่งานได้ใส่งานยาวๆนะครับรถเดิมๆเครื่องดีเด้นี่ครับเบิ่งเบิ่งจังนึงนี่เหมือนเหมือนไม่เคยแกะพุ่นเด้ครับเครื่องดีมคันนี้ เป็นเป็นรถ ใส่งานเพิ่นใส่งานประหยัดอยู่ได้ครับเพิ่นใส่เพิ่นแพงของเพิ่นอยู่นะครับเครื่องงามๆเลยครับ บ่แม่นบ่แม่นว่าเอาได้เป็นรถที่น่าใส่งานเลยครับ พี่น้องพี่น้องเบิ่งไกลๆไกลๆอาจจะเห็นบ่ชัดแต่ว่าผู้ผู้อยู่ไกลๆนี่เป็นเครื่องที่งามนะครับ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับ แม่นแม่นผู้ใช้รักษา ผู้ผู้มีความรู้เกี่ยวกับรถเนี่ยใส่ไปนำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสม่ำเสมอนี่โอ้ผมว่าใส่ได้โดนนะครับดรีมคันนี้นะครับ สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้องผู้ใดมีผู้ใดมีรถเก่า ที่บ่ได้ใช้แล้วหรือว่า อยากแลกอยากเปลี่ยนอยากเทิร์นจังซี่อยากเอามาเติมมา หักลบกบหนี้กันบวกลบคูณหารกันจังซี่ก็ได้นะครับ ก็เอาก็รับคือกันนะครับรับทุกรุ่นนะครับพี่น้องก็เสนอมานะครับบางเทื่อตั้งแต่เฮาไว้สรุ่นพุ่นเฮาก็ซื้อรถจังนึง บัดเฒ่ามามันมันบ่สะดวกเด้ครับ โดยเฉพาะบางบางคันนะครับอัน ฝนตกๆเนี่ยขาสตาร์ทยันก็มื่นรวยมื่นรวยนะแข้งไข่มืดจังซี่บ่คือตัวนี้เด้ ปัดป้ายขึ้นก็สตาร์ทมือไปเลยนะครับเฒ่าสะแลแก่สะลาขาบ่ดีก็ขี่ได้เด้พี่น้อง จังไดผู้ใดสิเปลี่ยนสิแลกสิเทิร์นก็คุยได้คุยได้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับพี่น้องเป็นกันเองกันเองนะครับ บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับมาเว้าเล่นเว้าหัวก็ได้นะครับมาถามข่าวถามข้าวเป็นจังไดทั้งพุ่นเขางามบ่ทั้งผีเขาถอกแล้วอิหยังก็ว่ากันไปคุยเว้าเล่นเว้าหัวกันได้นะครับเป็นกันเองนะครับ คือผมเคยเว้านะครับตะกี้ผมผมเบิ่งคลิปคุณผู้หนึ่งเพิ่นนะครับ <coughs> เบิ่งซุมื้อซุมื้อนะครับ จนจนว่ามันสิเป็นเฮือนเดียวกันนะครับว่ามันคุ้นกันกับเพิ่น แต่ว่าผมก็ทักไปโทรไปเพิ่นบ่เคยรับสายผมจักเทื่อบ่เคยตอบจักเทื่ออันทักแชทไปได้ สามสี่ ปีแล้วเพิ่นก็บ่ตอบมันก็น้อยใจอยู่ได้ครับทั้งๆที่เฮาก็เบิ่งประมาณว่าเป็นกันเองสิผมจะบ่แนวนั้นพี่น้องพี่น้องผู้ใดทักมาผมนำตอบหมดทุกคอมเมนต์นะครับผู้ใดโทรมาก็รับหมดนะครับนอนหลับอยู่ก็ลุกขึ้นมารับนะครับ มื้อมื้อนั้นไปเมืองอุบลนะครับโพสต์ขายรถแล้วไปเมืองอุบลพี่น้องโทรมา ขี่รถสิฮอดเทื่อสิฮอดเมืองอุบลนี่ว่าแม่นรับสายสามร้อยเทื่อ <laughs> รับจอดแล้วก็จอดรับจอดรับนะครับบ่องนะครับพี่น้องจังว่าผมว่าบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับคุยเหรียญคุยหัวเว้านัวหัวม่วนกันได้นะครับผมคันนี้บ่มาคันหน้าก็อาจสิมาก็ได้นะครับมาหูกันไว้ก็บ่เป็นหยังนะครับบางคนก็เบิ่งกันไว้ยาวๆบางคนเพิ่นก็บ่ทันกล้าโอนเด้เพิ่นย้านช่างปัญญาตั๋วหลอกต้มนะครับบ่ตั๋วนะครับช่างปัญญาบ่ตั๋วบ่หลอกบ่ต้มซื้อจริงขายจริงส่งจริงนะครับ ซื้อกลางคืนส่งกลางคืนเลยนะครับซื้อกลางเว้นส่งกลางเว้นนะครับบ่ขี้คร้านส่งบ่ขี้คร้านตอบบ่ขี้คร้านรับสายนะครับขอแต่พี่น้องโทรมานะครับ สำหรับมื้อนี้สิขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับมื้อใหม่วันหน้าจังสิหารถบ้านๆสวยๆเดิมๆดีๆมาให้พี่น้องชมในคลิปถัดไปนะครับในวันต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับสวัสดีครับ